อ๋อคุณเตชธรสวัสดีค่ะพี่ไก่คะ
สวัสดีครับ
จัสมินนี้ที่แนะนำเมื่อวันศุกร์ก็ขึ้นมาอยู่ที่ระดับ2.40 บาทแล้วนะคะ
ครับผม
เป็นยังไงต่อคะตัวนี้ค่ะ
ยังไปได้อยู่ยังถือต่อนะครับ
ค่ะ
ลุ้น225ต่อนะครับ
2.50 บาทนะคะ
ครับถึง 26 ครับผม
ด้วย ถึง ด้วยปัจจัยอะไรคะ
ก็ตัวเรื่องของตัวลูกค้า บอร์ดแบนด์ที่ขยายแล้วก็การเป็นพันธมิตรกับตัว Advance เนี่ยก็ทำให้ลูกค้าของเขาก้าวกระโดดไปได้เยอะนะครับ
ค่ะ
อีกอย่างเรื่องของการ ที่จะมีนโยบายซื้อหุ้นคืนแล้วก็การลดทุนในส่วนที่ขาดทุนสะสมเนี่ยก็จะทำให้โอกาสในอนาคตเนี่ยบริษัท
ค่ะ
มีโอกาสที่จะกลับมาจ่ายเงินปันผลได้นะครับอีกอย่างธุรกิจอินเทอร์เน็ตของจัสมินเนี่ยก็น่าจะไปได้สวยในช่วงของ2 ปีข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นราคาหุ้นเนี่ยหลังจากยืน2 บาทได้แล้วเนี่ยก็ค่อยๆขยับขึ้นมาก็ยังแนะนำถือต่อครับ
แต่ตัวนี้ทางกลยุทธ์เทคนิคเหรอคะพี่ไก่
2.50 บาทถึง 2.60 บาทครับแนวตั้งสั้นๆครับ
ตัวนี้ต้องเข้าออกเร็วๆเข้ามาเป็นระยะเหมือนกันนะคะพี่ไก่
ใช่ครับมาเป็นระยะ
ตื่นมาก็ปุบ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 ขึ้นมาห้าอันดับ
ใช่ครับใช่ครับก็เหมาะสำหรับลูกค้าของคุณม่อนอยู่แล้วครับ
<laughs> ค่ะ ใครที่ชอบมันๆนะคะพี่ไก่
ครับครับ
ค่ะพี่ไก่ที่ทางตลาดในวันนี้ก็ขึ้นมาทะลุจุดสูงสุดพุ่งมาอยู่ที่ 1,157 นะคะ
ครับผมก็ผ่านตรง
ที่ทางตลาดเป็น
1,050 ที่เราคุยกันสัปดาห์ก่อนนะครับ
ค่ะค่ะมาจริงๆพี่ไก่แบบวัดใจเลยนะเมื่อวันศุกร์บอกว่าต้องมาแน่ๆ
ครับผม
1,150
ครับ
ก็มาในช่วงวันพุธนี้ลักษณะของตลาดจะเป็นทิศทางอย่างไรต่อคะ
ก็ยัง วันนี้สังเกตหุ้นใหญ่ยังมาไม่ครบนะส่วนมากจะเป็นพวกแอดวานซ์ตัวอินทัสอะไรพวกนี้นะครับปตท.ก็มายืนนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
volume พันกว่าล้าน
ค่ะ
กลุ่มพลังงานตัวใหญ่เนี่ยยังนิ่งๆอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยราคาน้ำมันปรับตัวลดลงแต่ผมว่าเทรนสัก สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้าเนี่ยราคาน้ำมันยังเป็น ขาขึ้นอยู่แหละยังไม่อ่อนตัวทีเดียวโอกาสที่กลุ่มพลังงานยังจะกลับมาอีกรอบยังมีอยู่เพราะฉะนั้นก็น่าจะมองตัวกลุ่มพลังงานต่อนะครับตัวปตท.นะครับตัวปตท.สผ.พวกนี้บ้านปูพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ยังไม่มาใช่ไหมคะกลุ่มนี้
ยังไม่มาครับ
หลังจากแล้วในส่วนของฟิวเจอร์ล่ะคะพี่ไก่
ตัวฟิวเจอร์ยัง เรายังหลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยกลับขึ้นมาแถว803ได้เราโฮต่อวันนี้ยังถือ long อยู่นะครับตรงคนที่
ค่ะ
take กำไรไปแล้วแถว810เนี่ยอาจจะต้องกลับมารับ long คืนด้วยนะครับว่าดูแล้ววันนี้น่าจะปิดใกล้ราคาสูงสุดของวัน
อ๋อ
volume กลับเข้ามาเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มี2ทางเลือกก็คืออ่อนตัวลงมาก็สะสม long ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ขึ้นไปขาย
ค่ะ
new high ตรงซีรีส์ H เนี่ยแนวต้านจะอยู่ที่80 820กับ825นะครับส่วนแนวรับเนี่ย
820 82
จะอยู่ที่805ถึง810ครับผม
805ถึง810นะคะแนวรับ
ครับ
อ๋อ
ครับ
แล้ว Gold Future ล่ะคะพี่
ตัว Gold Future ซีรีส์เรามาเทรดซีรีส์
ค่ะ
J แล้วนะครับ
ค่ะ
ตัวซีรีส์ J ยังนิ่งๆนะช่วงนี้ทองไม่ได้outperform เท่าไหร่
ค่ะ
แต่ก็ยังมองเป็นขาขึ้นอยู่ถ้าเกิดผ่าน 28,900 ไปได้ follow long นะครับแต่ถ้าหลุด 25,800 ก็เล่น short สั้นนะครับ
20,000เท่าไหร่นะคะ short นะคะ
25,900 long ครับ
ค่ะ
ถ้าหลุด 25,800 short สั้นครับ
short สั้นนะคะ
ครับผม
เช่นเดียวกับตัว Set 50 นะคะ
ใช่ครับ
<laughs> ค่ะก็ระยะก็จากตอนนี้816นะคะ
แต่
เป้าหมายคือ
SET50
ค่ะ
เราคิดว่าอยู่ฝั่ง long ดีกว่านะครับ
ปลอดภัยกว่าใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะถ้ายังไงหุ้นเด็ดของพี่ไก่ก็ยังเป็น Jasmine อยู่นะคะ
จัสมิน follow ต่อแล้ววันนี้มีตัว TCAP ที่กลับขึ้นมาโดดเด่นนะครับ
TCAP ธนาคารธนชาตินะคะกลุ่มนี้
ครับผม ใช่ครับใช่ครับก็ถ้าเกิด
ค่ะ
อาทิตย์นี้ยืนแถว 2775 ได้มั่นคงเนี่ย ขาขึ้นระยะกลางเริ่มมาครับผม
TCAP นี้ตอนนี้บวกมาบาทตังแล้วนะคะ
ใช่แต่ก็ต้องยั่นฐานตรง 2775 ให้ดูอีกสักพักหนึ่งก่อน
คือให้ไปมาไปมา2775ใช่ไหมคะ
2775 กับ 2850 settle ไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูอีกทีว่ายืนได้แน่นไหมถ้าแน่นแน่นแล้วก็
28
follow อีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะได้ค่ะพี่ไก่เจอกันวันศุกร์นะคะ
ครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ